เนี่ยเราที่กินว่าคอเงี้ยเงียบจะชงไปเลย
โอ้
แต่ละเรื่อง
ว่าเองนี่ว่าเอง
เป็นยากเขาบอกความจริงเนาะ
โอ้ ยอย่าสิส่งกัน
นะ
โอ
โอ้ย้ไม่ได้เชื่อเงื่อนไม่เชื่อ
อ้าเจ้ากะปานนั่นเนาะจ้ะ
มอนเฮือนกันห้อยแกส่งแล้วก็มาทันเลย
อุ้ยมียังบ่ทานะ
จะบอกตีนรอดดีกว่า
จะเบิ่งในตีนล้อนะ
ล้อกับจักสี
อืม
ไปมื้อใด
ว้าวว่ากบาละ
เบิ่งนะสมุกจะเบิ่งในตีนมันนี่
บ่รู้ว่าโอ้อันนี้ออกไปเบิดได้มาถ่ายให้ผู้
แม่น
อ่าหูย บ่โธ่ โดยกราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องใน เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเนาะว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อเนาะ โดยพ่อแม่พี่น้องเนาะพบพ้อกับสาวมุกดามื้อนี้ก็ได้เดินทางลงมา อ่าสวรรค์พี่แหละเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็ ว่าสิเข้าไปเยี่ยมไปหาทางน้องส้มโอเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องพอดีอ่ะ ได้ลงมาทางนี้ผ่านมาทางนี้ก็เลยสิ แวะเวียนเข้าไปเยี่ยมไปหาทางน้องเพิ่นเนาะเพราะว่าเฮามาล่าสุดนี่ก็ ตั้งแต่สาวมุกดาถือผ้า อ่าประมาณ หกเจ็ด เดือนพ่อแม่พี่น้องเนาะถือว่าเวลาก็โดนนานเติบ มารอบนี้ก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงไปหลายสิ่งหลายอย่างเลยตอนนี้เนาะโดยจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะฝากเข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้สาวมุกดาเด้อเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาบ่กดข้ามให้สาวมุกดาเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อมีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อเนาะโดยเอาก่อนอื่นเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่เป็นการซักซ้าเนาะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งไปส้มกันก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องมาแล้วก็มาพบมาพ้ออ่า บุคคล ที่สำคัญแล้วก็เฮ็ดอ่าสายลุยเนาะโดยเอาเดี๋ยวไปเบิ่งไปส้มกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย มากะคือเก่าคือเดิมเนาะพ่อแม่พี่น้องคือฟ้าคือฝนเนาะ เปิดภาพขึ้นมาพ่อแม่พี่น้องไง ซุมแซวแมวโพง <laughs> แซวๆอยู่อ่ะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งก่อนเนาะว่ามีผู้ใดแหน่ที่ว่ามาเฮ็ดเวียกอ่าซอยบ้านน้องส้มโอเพิ่น อืม อ๋อ นึกว่าใคร <laughs> ที่แท้ก็คนสวยคนหล่อนี่เองอ่าสบายดีเด้อทางนี้เด้อเด้อเด้อสบายสบายดีว้ามีหยังคือมาได้มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่พี่นี่
อยากเอ้า
ว้า
นี่เท่านี้
เอ้ยเกษามา
เขาเนี่ย
ซอยเพิ่นบ่
เขา บีเปิดหัว บีแตก
มันจ้างไปหา
บีออกไปเลย
เอาต่างซอยต่างหา อืม
บีคนใกล้ๆเลยเขาแตกก็ตายเลย
เอาดินเข้า
น้ำมูกน้ำมัน
เอาโอ้โอ้
บ่ได้ซื้อข้าวซื้อน้ำ
เออน่ะ <laughs> เออเอาดีแล้วดีแล้วดีแล้วจะได้มีการมีงานเนาะเออ ไผซะนะโจรบ่นะรับโจรมาทำงานบ่ <laughs> โดยแม่สบายดีเอาเจ้าบ่ย่านมันจะคือใกล้โจรแท้นะ
ยันยันจนจน
โอ้ยโจรโจร
เขาเป็นผู้แพ้
ว่านี่เบิดมือ
โอ้ โจรใจดีโอ้หากฮู้เลยเปิดหน้าเปิดตานะกว่าแม่นผู้ใดเด้นี่บ่ฮึ
มาแต่ใช้บ่ติ
เอออ๋อเอ้ยล่ะคนงามเฮานี่เองโอ้กูยก็คิดว่าผู้ใดซั่นดอก ป้าใช้มาเฮ็ดเวียกแต่โดนแล้วบ่มื้อใดแล้วนี่
เอามาว่านนี่
มาเมื่อวานนี้
โอ้ อืมก็ว่ามื้อนี้แล้วบ่มื้อนี้เอ้ยล่ะ
โอ้โหกัน
ก็ยังบ่ฮู้เนาะ
ที่นั่นในจังหน่อยอยู่
อืมอืม
บ่คันเขาคันเขาสบายดีคือตะกี้เห็นมันกับมันอันนี้เขาแบบสุขภาพบ่แข็งแรงมันนั่น
โอ้
เฮ็ดใครว่าเฮ็ดนั่นนี่มันต้องพักแน่หั่นน่ะ
โอ้จะเป็นยังไงล่ะ
อันนี้ก็ กระเพาะเหี่ยวอักเสบ
โอ้
แล้วก็กระเพาะติดไอ้แบบ ติดเชื้อในกระเพาะลำไส้เลย
โอ้
เป็นหลายอย่างแท้นี่
เอ้าอีนี่แฮะใบกวดก็มีเต็มมาเลยเขาเอ็กซเรย์มันเขาเขาไปเขา
พอ อืม
ว่านี่ถึกแดดเช้างาม
เขาเอาเขาเสียยังว่าคือเอาเขาไปยืนห้องมืดๆป่ะ
ท่อเหี่ยวอักเสบ
อันเพราะว่าเขาอันเหี่ยวดูแต่
อืม
โอ้เขาไปห้องเมืองสวรรค์เขากลับมาเหี่ยวอยู่เฮือน
โอ้โห
แต่ละเทื่อ
ดีแล้วจังบ่ได้นะ
ท่านมาที่ตอนเหี่ยวอ่ะดูเขามาไงขี่ข้านกดตอนเหี่ยวค่ะ
เออ
มันแบบจะได้กับสิเมืองเฮือนนะเพิ่งเหี่ยวอยู่เฮือนนะ
เออเนี่ยจะอดจะกั้นไปสร้างมันจังเป็นนะบ่
แม่น
อืม
มันอะไร ดูไร
อื
บางทีเผื่อชิมอนที่ไหนที่ว่าคอนี่เงียบจะชงกันเลย
ม โอ้
เนาะ แต่ละเรื่อง
ว่าเองนี่ว่าเอง
เอ้าเป็นยากเขาบอกความจริงเนาะ
โอ้เหี้ยสิส่งกันซะ
ว่าเขาอดร้ายนะ
โอ
โอ้ย้ไม่ได้เชื่อเฮือนไม่เชื่อ
อ้าเจ้าก็ปานนั่นเนาะจ้ะ
มอนเฮือนกันห้อยแกส่งแล้วก็มาทันเลย
อู้ เวลาเห็นแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย มีมีเคยใส่อยู่บ่
ฮะ
ลาดเลยเคยบ่
มันก็ไม่มันก็เคยเนาะบางที อันนี้เขาบ่ได้ว่าแบบเนอกว่าก็ว่าความจริงเนาะว่า
<laughs> เนอะ เนอะ
มันก็เคยแหละเพราะว่าเขาอ่อนเหี่ยวดูแลนะ
เออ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  เอาเป็นเป็นหยังคือว่าจังว่าอยากอั้นเหนียวหยังคือบ่ปล่อยไปโลดแถวนั้นมันนะ
บ่แล้วเขาก็มาเบิ่งแน่เบิ่งว่าอยากเห็นคนเห็นเนาะ
นะคนเห็นก็ยิ้มใส่แล้วแล้ว
หรือว่าปิดหน้าไว้บ่
<laughs> ปิดตาไว้ก็บ่เห็นไผเนาะเอ้ยเกษา อืมใช่น้องส้มโอเพิ่นไปทางเลอซะนี่
เรียน
โอ้ไปเฮียนอ้าวเพิ่นยังบ่ทันได้พักเทอมบ่
อันไปเรียนเรียนพิเศษเด้
โอ้เขาเรียนพิเศษ
เอ้า บ่ทา
อืม เอาแล้ว มันแม่นอยู่บ่ <laughs> เออ
แม่นอยู่ แม่นแล้วลองมึงกว่าจักอะ
อันใด
ออกกำลังกาย
เอาดีๆนะบ่ทาเอ้ยผู้ นายสมบัติเพิ่นว้าผมใดขึ้นบ่นี่เบิ่ง
อย่า อุ้ย
หล่อแล้วเนาะ
วัน
อ่าหูยมีหยังบ่ทานะ
จะบอกตีนรอดดีกว่า
จะเบิ่งในตีนล้อนะ
ล่อกับจักสี
อืม
ไปมื้อใด
ว้าวว่าก็ว่าแล้ว
เบิ่งนะสมุกจะเบิ่งนี่ตีนมันนี่
บ่รู้ว่าโอ้อันนี้ออกไปเบิดได้มาถ่ายให้ผู้
ได้ออกมาเลยเด้
อ่าหูย
เสื้อพี่ใส่ได้
ต้องไปต้องรัดอีกนี่รัดไป
ลัดคน เจ้าก็ว้าว
น้องนั่นจะสมุก
กลางละเอ้าบ่ทามีหยังอะนะ
ห้องมันนี่นี่คือว่าเนี่ย
ข่อยก็แล้วว่าเจ้าอันนั้นบ่บัดเดียวรถเพแล้วบ่นี่
ห้องต่างกันไหนตามมัน
น่ะ
มามาท้ารับผิดชอบไหม
เลื่อนไปไปสิบ่
มันเป็นแบบนั้นแต่นอนแล้ว
อ้าวหู
โอ้ข่อยอยู่บัดเดียว
ยข่อยก็คิดว่าเจ้าอ้าว
มาท้าตกใจเลย
ที่ข่อยจังบ่จากวายนะ
ไม่มาท้าจะเห็นได้นี่
เออ
เอออืม
เจ้าของยันเพลงอยู่เนาะ
มาท้าตกใจเลยแล้ว
อืม
จับหลอกเขามาเรียกกับพี่ชอบหรือวะ
อืม
เฮาพี่สมควรตกใจจับหลอกเขามาเรียกกันไปเลย
<laughs> เออโอ้ซอยกันถือว่าบรรยากาศก็ดีเด้เนาะ
โอ้เมื่อวานนี่ฮอนเด็ดแท้ฮอนว่า
อืม โดยอาสาเอาได้ยาสู้กำลังของฝากน้ำใจเล็กหน่อย <laughs> โดยขอบใจคือกัน
ใจอะไร เด้อพอยากกิน
พออยากกิน <laughs> พออยากกิน
เด้อมากินไหม
ว่าหมูเด้อกินแม่
มาแม่มากินไหม
<laughs> ก็จะมาให้มาให้เสริมกำลังก่อนก็บ่ได้
กินแล้วเนาะว่าให้มากินแม่เนาะ
มากินไหมมากินไหม
เอากินเลย
มาเจ้ากินแล้วเอามาจ้ะ
<laughs> อ่าหูย
เอาไปไว้ให้น้องๆกันนะนะ
เออ เลย
เด้
อืม
ให้น้องๆกินคือกันแหละ
ไปสบาย
ป้ามาบัดนี้ถือว่า เปลี่ยนตาไปเลยเนาะ อืมคักกะลีพ่อแม่พี่น้องเนาะ
น้ำ
บ้านหลังใหญ่เติบได้เนาะผู้สามห้อง แปดคูณเก้าจ้างนี่
โอ้แปดคูณเก้าสมุกเลย
ป้าโธ่
กันเยินมีค่าตลาดมา
เออโหแปดคูณเก้า ฮ่าตัวผู้พ่อแม่พี่น้องเนาะ พักหญ้าหน้าหุ่นแล้ว ทางหลังเต็มอะยะ พอเพิ่นมีหัวมีแขนเนาะก็ซ้ำสร้างสิปลูกพ่อแม่พี่น้องเลย อืมคัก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  ตะกี้ทำมา
นี่เฮ็ดทานที่เจ้าอยู่ บ่ได้เฮ็ดบ่ได้
ครับผม ทำว่ามันก็ลงมาบ้าน
อืม โอ้
หรือว่า
ถือว่าไอ้สมบัตินี่รับหลายงานได้นี่เนาะ
ลำหน้าก็ไป
ลำหน้าก็ไป โอ้ ใครแน่แต่มันบดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
งานบ่เรื่องงานบ่สนซะ
อืมดอกดาวเรืองเรางามแท้เนาะ
โดยหาก็เป็นได้นี่
เออ
พอน้ำเจ้าพวกเป็นถนนสอง
อืม
ถนนฝนตกก็บ่ได้หดเลยบัด
โดย
มันเลยจะบ่อยากใส่นะ
อืม
กับเจรปะสองล้าน
มีมีเบี้ยมันอยู่บ่แม่
นี่นี่กำลังกำลังเป็นงอกเลย กำลังแตกแต่ใบหนึ่งใบสอง
เออ เออแต่แกมีเบี้ยใหญ่แล้วว่าจะขอมาปลูกนำเด้นี่
โดย
จกสองคันเนาะ
เวลาจังมาเอาก็ได้
เออบ่อันอยู่บ้านนางน่ะมันบ่มีเด้ดอกดาวเรืองใหญ่จังซี่น่ะ
คันคันว่าจะเอาก็ถอนเอาถอนหญ้าวางก็ได้
เออ
เอารถบ่เป็นหยัง
เอาบ่ผ่านกล้องหน่อยเด้อซั่นก็ลูกขอนำหน่อยเด้อจากต้นจากใดอยากเมื่อเฮ็ดแนวมัน
โดยโดย โดย
แหน่ <laughs> สละ
รอเขาก็ได้
บ่สละบ้านข่อยมันบ่มีเด้ดอกดาวเรืองใหญ่ซี้น่ะ
โดย
ซื้ออันคันบักเบงมื้อนั้นก็พู้นแหละสิหน้าพู้นได้เคนออกแล้วก็จั่งมากล้าต่ออันนั้นมา ก็คือสิโดนอยู่
ตัวนี้ก็หน่อยจะเอาตัวนี้ไปหั่น
อืมเอาประมาณจักสี่ห้าต้นก็ได้พอได้มาปลูกไว้เอาไว้บูชา
โดย
พระ
แม่นแล้วปลูกไว้บูชา
แม่น
หน่อยก็จะไปหั่นไปนี่
อันนี้เราว่าแล้วนะไปแล้วนะบาดนี้
เราไปเอาเลยได้แล้ว ไปในแม่อย่างเป็นละ
เออไปซะไปไปไป
ลืม
อืม
สิลืมมือนะ
ฮึบไอ้สวัสดิ์ดึก วู้ อาธุ
หาถุงยางหน่อยเด้อ
โดยแม่
คนถือคนนี้
นี่ครับไปดิน มันมาน่ะมันจะเจ็บเลย มันคือดินดีอย่าง
จากคันนี้ซื้อน้ำพอประเทศตั้งแต่ค่าเงินบาทยังไม่ได้ขึ้น
อันใดก็ไอ้
ซื้อรถจักร
ฮะ
ซื้อรถจักรนะ
รถจักรอันไหนน่ะ
ซื้อน้ำไปบ้านตะโก
เดี๋ยวไปเป๊ะเนาะ
รถจักรอันไหน
รถจักร คันนี้ว่าแปลกใหม่ล่ะ
เอาแม่นบ่
แม่น
โอ้ซั่นบ่ อืมอืม
ซื้อน้ำพอประเทศเหรอซื้อลุงวรรณา
โอ้ โอ้
ซื้อรถจักรคันนึงล่ะ
อืมอืม เว็บไทยบ่หรือว่าธรรมดา
ว่ารถจีนนี่ล่ะรถนั่นล่ะ
เออโอ้ยเอาได้ค่ะพอได้ขี่
มันบ่แม่นรถเว็บไทยบ่แม่น
เออ
บ่รู้จักโคลาวรถ
เอ้ยเกเกษาคือบ่ปากแท้มื้อนี่
ดัดแปลงมาจาก
เราคือแห้งนี่แท้มื้อนี่
เขาเบิ่งอะแบบสายตึงนะเดี๋ยวนี้
ล่ำมาบ่
<laughs> คนสวยเพิ่น
เออผู้ทางสาวนวลเฮาเนาะ
ผู้ใดเบิ่งมาเบิ่งทาง ยายเพิ่นอันเอาดอกดาวเรืองป้าเบิ่งแหน่พ่อแม่พี่น้องสาวมุกดานี่สะออนดอกมันเนาะนี่
ฮะ
ดอกดาวเรืองใหญ่
จะไปบ่ เอฟ ซี เคคอมเมนต์ถามโอ้ทีมงานเธอผิดมาแล้วอ่ะ
ก็เลยอยากขอเบี้ยเพิ่นมาปลูกก็ถือว่าหลายเติบอยู่เบี้ยนั่นก็เนาะ เพราะว่าอยู่อันน่ะบ้านสาวมุกดามันมีแต่ดอกน้อยๆหั้นนะพ่อแม่พี่น้องก็เลยว่าอยาก ขอเพิ่นจักเบี้ยจักใดมาปลูกป้า บคิดว่าอันนั้นได้ <laughs> มีหยังอันนี้อ่าฮู้
ตากแดดตากแดดแล้ว
ย บ่าวเตียงทองอยู่พี่เด้อ อู้
เขาถิ่มเขาเขาถิ่มเขาหรือเขาถิ่มเขา
เฮ็ดคักเฮ็ดแน่แท้นี่บ่ผู้ กาบไข่
แต่
หากุ้ย ไอเดียไผนี่แม่เฒ่า
ว่าเป็นอะไรกันว่ากูจ้ากัน
บ่ได้หดก่อนบ่
อืมบ่บ่บ่เป็นหยังดอกแม่ อืม เครื่องปลูกของพังก็ถือว่าหลายเนาะแม่เนาะเดี๋ยวนี้เนาะอืมเพิ่นมักปลูกอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
น้ำน้ำบ่ถึง
อืม สายน้ำบ่ถึงบ่แม่
โดยคือว่าแห้งพ้นนะ
โอ้
น้ำบ่พอมันก็
อันนี้ที่เขาบอกแล้ว
แบบนี้
เข้าไร่แล้วบ่ล่ะ
อันใด
เข้าอันไร่น้ำแล้วบ่หรือว่ายังอิ่วเอาคือเก่า
ยังอิ่วเอาหั่นแหละ
โอ้
เอาเลยพอมันยังบ่ถึง
เออๆๆ
อันนี้มันขึ้นไปให้ได้มันลงมาสิ
เพราะว่าอันบ้านน้องสมโบยังบ่มีไฟฟ้าเนาะ
แต่ว่าไฟฟ้าก็บ่ฮอดมัน แต่ว่าเฮือนเฮายังบ่ทันมาตรฐานเลย
อืม
ยังบ่ทันมาฮอด
อืม
คุณนายสานะ
<laughs> อืมเอาจักประมาณสี่ห้าต้นก็ได้แม่
แม่เกษา
โดย
เอาตัวมันว่างตัวต้นน้อยในปลูกง่าย
โดยเอาตัวน้อยให้เรามาปลูก
โดย
อืม ตัวใหญ่อย่าว่ามันบ่ติด
คิดแบบโอ้ยงามดอก
ม่วนบ่ อันนี้ต้นหยังอันนี้ <laughs> ต้นนี้ <laughs> ต้นหยังอันนี้วะ <laughs> อันนี้เว้ย อู้
ต้นปลากระป๋องต้นนั้น
ต้นปลากระป๋องตาบ่าวเตียงทอง <laughs> อู้ เอ้ยหล่าเราสลาดได้เนาะเอ้ยหล่าเนาะเราปะเลาะไว้เทิงพุ่นได้ เราสลาดได้เอ้ยหล่าได้
เพราะมันอยู่ขึ้นมาได้ที่รอนี่
แม่นบ่
สลังเงสลังเง
ถ้าหมอลงมาก็จู้ขึ้นบ่ได้หรอก
โอ้ อิหยังอิหยังมันแตกบ่เท้าอะตอนน่ะ เออบี <laughs> คิดว่าสิว่าอันนั้นอีกนะ
คอยมันบริหาร เขาเขาเรียก
คิดว่า
เป็นคอยมัน
เออคุยเนาะ
คอยล่อเด้
เออเจ้าก็ต้องเว้าให้สุดได้สาระเอ้ย
<laughs>
<laughs> เว้าบ่สุดมีแต่คุยมันคุยมันอะแล้วมีหยังคุยมัน
คอยยังไงคอยยังไง <laughs> คอยล่อ
<laughs> ล่อล่อล่อ อืม
กูเล่กูเล่
อ้าว
รางวัลที่หนึ่งอยู่นี่เด้อ
ขูดเลขอยู่นี่บ่ซะนี่อ้าวหูย
มันเหนียวเกิน
อืม โอ้ยแขนๆเด้อเอ้ยแกสาย
คิดเดียว
เนอะ
ดื้อสมุกเลย เขาส่วนเวลามันหลังชั่วชั่วอะไรล่ะ
แขนๆได้ไผ
คิดเขียวพุ่นว่ะ
ข้อยเชื่อว่าหลายคนนะเป็นคือข้อย
บ่เป็นดอกว่ะ
เขาก็เป็นแค่นั้น
หั้นเด้เขาว่าแล้ว
บ่เป็นข่อย
ถ้าบขูดก็ได้นะ มันติด
อืม
อืม
มันเหนียวเนาะ
เวลาหันใจออกอยู่บ่ฮะ
อ๋อ
อ๋อ
ไปออกทางนี้ดิ
ที่ชะโลป
บอกคันเฮาใส่ผ้าปิดปากมันมันสิอัดไปเลยแต่อันนี้เฮาใส่
น้ำหนักกับพอแห้งนะเขา
อืม
ผ้านี่มันมันมันลง
เออ
ปิดเลยบ่ได้บ่
เป็นเลือกตาย
ปิดเลยก็ตาย
กินเลยก็บ่ได้หายใจเลยแหละ
คนใดเจ้าเออเอาๆๆถือว่าร่วมด้วยช่วยกันหลายเหือหลายแฮงเนาะทางน้องส้มโอเพิ่นก็บ่อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้อ้าทำไมเฒ่าเรามัดจุกใส่ถุงยางให้เรียบร้อยห่อน้ำใส่อีก
เลย
โอ้ยขอบมุกขอบใจเด้อแม่เฒ่าเอ้ย <laughs> โดยขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อ
เนี่ยน้ำยังหลายน้ำหลายเลย
โดยแม่ขอบใจหลายๆ
เราเย็นน้ำออก
อืมฮึบ
มัน
อ้าตะ
ของเฮามีทางของถึง
ใครดอกไอ้สมบัติกล้ามอยู่เนาะว้า
ก็หัวเพิ่นแน่แล้วเมื่อวานค่ะ
เออใครดอกเพิ่นกล้ามอยู่
จนเอาหัวตัวนั้นอีก
ทั้งอันภาคส่วนทั้งเสาที่ว่าตั้งเสาเทคานนี่งบมาทางใดนี่แม่
พ่อเหิม
โอ้ลุงเฮิม
โดย
อืมโอ้ดีใจดีใจดีใจนำหลายๆเนาะอ่า
ได้เจ็บส่วนเจ้า
งบดีๆมาสองทาง
ตีหรือมาหลอกเอง
อืมมีภายในแม่
ไปเสี่ยงก็มัน
โอ้บ่าวเสียงกับลุงเฮิมบ่
โดย
อืม
แล้ววันนี้คันคันงบตัวนี้พ่อพ่อตัวนี้แล้วก็ตัวงบตัวนั้นเลยสิเฮ็ดหยังก็แล้ว
เออแมคโครสอง
เอา
แต่เพิ่น
คันเนาะ
โอ
อ้าสบายดีสนวน
้
จะเป็นเฮาบ่
เอา
อ่าหู
บ่ได้ข่อยว่าโจร ข่อยว่าโจรไหน
ย จนบ่กล้าทักบ่
เออบ่กล้าทักแล้ว
ไปยังมาถักเอง
<laughs>
เจ้าว่าเจ็บผืดไว้ล่ะ โอ้ อยู่เนาะ
อืม
ข้าวบ่
ปอเข้ามาแบบ
กินข้าวเที่ยงแล้วบ่นี่หรือยัง
ยัง
โอ้
แต่ว่ายำมะฮุงเนี่ย
โอ้ตำบักหุ่ง
มือหนึ่งสามสี่แสนยังหน่อยเด้
ฮึบ <laughs>
มาออกกำลังกายเลย
อ๋อที่เธอ
วันก็ออกกำลังกายแล้ว ตอนนึงมันบ่ได้ออกยำมะฮุงเนี่ย
อืม
โดย
ซอยกันเนาะ
โดย
อืมเฮ็ดซอยกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ดอกขึ้นไว้เทิงเลยสุกเทิงเทิง
มันเรื่องอะไรกันนอนเจ็บอยู่แล้วเลย
ก็ยังหอกยังอยู่
อืม
ก็ก็เนาะ
ว่านี่มาหอนให้ก็อ๋อจ้ะ
บ่ปวดนั่นบ่
อืม
ปวดนี้
ปวดหมดเลยแหละ
เออ
น้องสองคนได้ปวดอันนี้สันดังเราอะ
ปวดสันหลังน้องบอก
อ
สันดังฮะ
ให้ค่ะ
ืม
ว่าเกี่ยวกับอันมะไฟดังได้ค่ะว่า
อันเขาบ่ให้สุกโอ้ยหยานคือเพิ่นมาวานคือกัน
อืม
มันละนานเต็มแล้วบ่ได้เพิ่นสุก
ถ้ามันปวดเจ็บมองนี่ทะลุนี่
อืม
เจ็บในสองข้อ
โอ้ อันตรายเลยเนาะ
ปวดเลย เออเมื่อวานยังไงอย่างนอกในเมืองของเรือน
อืมเจ็บ
วันนี้มาสู่ต่อบ่
อยู่ต่อเลย
สู้ต่อสู้ชีวิตต่อ
คนทำที่ต้องสู้
วานนี้คือเคยรอนะช่องรอเศร้า
เออ ยังเผาถ่านคือเก่าบ่เดี๋ยวนี้อืม
เอาเราไว้กับพัก
อืมมีแต่เวียกมีเวียกมีงานเสริมก็ไปเนาะ เออ
เอาแล้วพ่อพี่น้องสมบัติก็บ่เคยเฮ็ดรั้วเฮ็ดนาก็ได้เฮ็ด
อื
อ้อมรั้วแล่นนำจับ
ม
ให้ออกมาก็ได้ใช้
โอ้ให้ผู้ใด
น้ำเห็ดน้ำหนาเอากับพอได้มีรายได้ของครอบครัว
ให้ บ่าวสอนอยู่ข้างๆกันนั่นล่ะ
โอ้โอ้ดีแล้วดีแล้ว
แต่ว่าบ่าวสอนเลาเฮ็ดเวียกอยู่กับลาว
อ
ผู้ใหญ่เป็นเบิ่ง เอฟซีเพิ่นเบิ่งให้กา
ืม
เพิ่นให้ไปปลูกมันก็ไป
เขาก็ได้ยอดวิวเนี่ยนะแล้วเขา
อืมไปเบิดทุกอย่าง
เอาเบิดคุอย่าง
เอาเบิดทุกอย่าง <laughs> ขอแต่ว่าได้เงินเนาะ
งานเลย
โอ้ดีแล้วดีแล้วอ้ายเนาะอ่า
เอาจะเรียกว่า หาชีวิตใช่ไหมหกชีวิตทางเฮา
บ่ได้ติ
คนผู้เดียวเนาะ
ทีมงานสายสู่เด้สาวนวลได้ตั้งชื่อให้ทีมงานสายสู่
ลูกเขาเห็นมันมาเทียบกันนะแต่ว่าอย่างอย่างเดียวมันขาตีกันมันก็ไป
อืม
แก๊สจนหักโอ้ตัว
เงินได้ให้สาวจ้ะน่ะ
เดี๋ยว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 
อยู่เพื่อนกันเลยไหนเป็นเหตุต้นเขาได้ ทันทีทันยังไงก้อยปูนนี่เป็นผู้แม่น่ะ
ฮึบ
แต่ว่า
บ่ โธ่ โอ้มื้อนี้ บ่แล้วก็เกือบเนาะอ้ายสมบัติมื้อนี้
ว่าสิให้แล้ว
ว่าให้แล้วบ่มื้อนี้
โดย
อืมเมื่อวานนี้ได้จักห้องเมื่อวานนี้
ว่านี่บ่ได้พบห้องวันนี้ห้องนี้
โอ้ห้องนี้
เมื่อวันนี้แล้วก็น้องราตรีโทรมาว่าให้เอา สำมะโนครัวไปส่งอยู่ ปกสแขวงก็เลยไปส่งให้
โอ้
บ่อยากได้บ่วะ
ยังของประมาณ
โอ้ของน้องพามีเพิ่นเนาะแต่คือเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ได้ออกมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
ก็ได้ส่งข้อความถามเพิ่นอยู่ <laughs> อ้าย ก็ใครอยู่เนาะออกมาอย่างปลอดภัยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เห็นอยู่เขาก็เห็นอยู่ ดีใจน้ำค่ะที่เบิดเพิ่นมาเพิ่มเติมให้อีก
โดย
โอ้ดีดีดี
ของเอ้ยล่ะได้สู่ชีวิตเนาะ
ได้แล้วบ่
ตีนล้อแล้วหั่นได้
โดยเนาะ
ป๊าด
อ้าดีแต่จักเอื้อ
แบบหมุนอ้าอ้าไปเดี๋ยวนี้ย่ำรั่วรั่วไปเดี๋ยวนี้ล้อเราน่ะ
เพิ่นยืนรอยังมีแต่ของพระเจ้า
เออ
เพราะมันตู้อยู่ว่าแตกแล้วเจ้า
ยัง
เขียนแตกเลยเขาว่า
มันมันว่าอันไปทำอันบอลเบียดมันว่าแบบนี้มันว่า
เป็นแบบนี้บ่
โดยตีนนะ
อ๋อ
บัดนี้จะว่าเอาลมเข้าบัด
อืม ตัวนี้ของไผซะตัวนี้
อันนี้คุณยืม
ของสะพล
โอ
ตัวนี้สู่ชีวิต้คักอะดิ
ของสะพลยืมมาแล้วว่าสิอยู่ได้บ่วะ
ดีแต่
อืม
เขาบอกคิดเขาก็บ่ได้อยู่เบิ่งนะเขาก็ขึ้นรถมาเลยนะ
อืม
แบบมาฮอดไป
ก็อยู่ได้อีหลี <laughs>
ว่านี่บ่อยู่หมดมื้อว่านี่บ่ได้ใช้เพิ่น
อ
เออื
ม
มันมีรถสำรองเนี่ยก็คิดว่า มันนี่ก็เลยว่าทนใส่เบิ่ง
เลย
เพิ่นใส่ไปเนาะเดี๋ยวก็แล้ว
เดี๋ยวก็แล้วจะรอข้อมูล
<laughs> อืม อ้าวบัดนี้ก็สิได้เดินทางกลับป่าเด้อบัดนี้เด้อไอ้ล่ะเด้อมีแต่มื้อหน้าสิเข้ามาเยี่ยมมาหาใหม่เด้อ
สบายดี
โดยสบายดี
ขอบใจสำหรับขนม
ขอบใจคือกันเด้อแล้วก็ขอบใจแม่ตู้นำเด้อเนาะของฝากเบี้ยดอกดาวเรือง <laughs> โดยทางนี้เด้ซานกลับบ้านแล้วเด้อ
โดย
โดยสบายดีเนาะโดยเพิ่นก็มาช่วยเหลือกันพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะอ่ะก่อนอื่นเอาของฝากก่อนเดี๋ยวสิลืม อย่าได้มาหล่นแล้วเนาะเบี้ยดอกดาวเรืองพอดีมาแล้วก็ขอนำแม่ตู้เพิ่น เบี้ยดอกเพิ่นก็หลายอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่เฮือนก็กล้าอยู่แต่ว่ากำลังแตก เอาโอเคสำหรับพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ทางสาวมุกดาก็ใส่ขอตัวเดินทางกลับก่อนบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามาเป็นกำลังแรงใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็เบิ่งโฆษณาให้สาวมุกดาเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วพบกันในคลิปหน้าเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดี